อ่ามาสวัสดีจ้าทุกๆคนอ่ามาเจอกันกับพรในเพจสื่อปลุกใจสวยรวยเฮงกันอีกแล้วเนาะอ่ามาเจอกัน <laughs> โอ้โหวันนี้ใช่เขาเรียกว่าใช่อะไรนะ แอปเอ่อของของ เฟสบุ๊ค เนาะดูน่ารักฟุ้งฟิ้งมากๆเลยเนาะอ่ะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะอ่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาส่งความรักอ่าความปรารถนาดีเนาะให้ทุกคนเนาะผ่านการไลฟ์สดนี่แหละเนาะวันนี้เนาะพรมีเรื่องราวดีๆมีสิ่งดีๆนะจ๊ะมาสื่อสารให้ทุกคนอีกแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนี่แหละเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะจ๊ะใครเจอพรเป็นครั้งแรกสามารถกดติดดาวกดติดตามได้เลยหรือว่าใครกดติดดาวกดติดตามในเพจแบ่งปันของพรอยู่แล้วเนาะสามารถกดแชร์เรื่องราวดีๆนี่นะสร้างเออพลังงานเออส่งต่อสิ่งดีๆออกไปเนาะสิ่งที่เราส่งออกจากตัวเราจะสะท้อนกลับมาหาเราเท่ากับหรือมากกว่าเสมอการที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบเนี้ยเราถ้าใครได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้มาบ้างแล้วเนาะเราจะรู้เลยว่า ทุกอย่างคือพลังงานมันเป็น body เป็นกายหยาบเป็นสสารที่เรามองเห็นสัมผัสจับต้องอยู่ใดเนี่ยเพราะว่ามันมีความสั่นสะเทือนในระดับที่ถี่และอยู่ในระดับเดียวกันเนาะเราจึงมองเห็นด้วยตาเปล่าเออสิ่งที่พรพูดเนาะพูดคร่าวๆพูดเป็น guideline พูดนำทางให้เพื่อนๆเนาะไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะและที่สำคัญเนาะสิ่งที่เอ่อเราไม่เคยรู้มาก่อนเราไม่เคยศึกษาเราไม่เคยอะไรมาก่อนใช่ว่าจะไม่มีอยู่บนโลกใบนี้นะจ๊ะลองเปิดใจเปิดความรู้สึกให้มันกว้างๆแล้วเราจะได้รู้ว่าโลกใบเนี้ยมันมีอะไรที่ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็มีความสุขต่อยอดชีวิตไปเยอะแยะเลยนะจ๊ะวันนี้เนาะเข้ามาเจอกันแล้วอย่าลืมกดแชร์เรื่องราวดีๆสร้างบุญสร้างอานิสงส์ไปด้วยกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอปรับกล้องอีกนิดนึง โอ้ชอบมากเลยอ่าสำหรับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแอปนี่เนาะ <laughs> เออเหมือนกับแบบมันทำให้เราแบบได้เล่นอะไรสนุกสนุกด้วยเนาะเออเป็นความสุขเข้ากับกฎที่เราฝึกอยู่เลยเนาะอ่ะมา อ่ะวันนี้นะจ๊ะพรขึ้นคอนเทนต์เอาไว้เนาะว่าเอ่อ เราเรียนรู้เรื่องราวของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎ เอ็น แอล พี กฎวิทยาศาสตร์ทางจิตอะไรต่างๆนานามากมายนี่แหละ สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเรามีความรู้พื้นฐานมาประมาณนึงแล้ว การที่เราจะสามารถดึงดูดเหนี่ยวนำหรือได้รับผลลัพธ์ที่เราปรารถนา เอาง่ายๆเลยไม่รอไม่คอยมันแหละเอออยากอยากสำเร็จอยากได้เออซึ่งทุกคนมีความปรารถนา มีเจตจำนงมีเป้าหมายที่ต่างกันอยู่แล้วจริงไหมบางคนพึงพอใจกับเป้าหมายประมาณนี้บางคนพึงพอใจกับสิ่งนี้บางคนต้องการสิ่งนั่นเพื่อที่จะได้สิ่งนี้ทุกคนมีเวมีวิถีเป็นปัจเจกเป็นหนึ่งเดียวของชีวิตเอ่อว่ากันไม่ได้เนาะสิ่งเนี้ยเอ่อถ้าเรามองด้วยใจเป็นกลางพี่ฮอมไม่เล่นประตูนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูแลอ่าโอเคกลับมาละ <laughs> เนาะเออนี่แหละที่นี่พรจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้จ้ะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นคนเลือกตัดสินใจเลือกอ่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่ะขออนุญาตระคายคอเนาะที่นี่สำหรับวันนี้เนาะเอาเอาเน้นๆหลักๆเพื่อนๆจ๋าอ่าเหมือนมีอะไรติดหน้าเนาะอ่า อ่าคันหัวด้วย <laughs> เนาะ พรอยากจะมาเน้นย้ำกับเพื่อนๆอ่าขอเข้าเรื่องเลยเนาะอ่าอย่าลืมกดแชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะอ่าลืมอีกนิดนึงใครที่ติดตามพรในเพจสื่อปลุกใจสวยรวยเฮงอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆทุกคนสามารถไปกด subscribe พรในช่องทาง YouTube เพิ่มเติมได้นะจ๊ะจะมีวิดีโอไปอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆเป็นประจำเลยเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนาะไม่สะดวกที่จะเข้ามาในเพจเออมันมีฟีดมันมีการโพสต์กันนู่นนี่นั่นบางคนชอบเข้าไปใน YouTube มันง่ายมันสะดวกเนาะก็เข้าไปกด subscribe กันได้เลยนะจ๊ะอ่าเป็นลมใต้ปีกเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ทุกช่องทางเลยเนาะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะจ๊ะใครที่เอ่อยังไม่มีพื้นฐานยังไม่รู้อะไรเลยอย่าเพิ่ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรท้อใจหรือว่ารู้สึกนู่นนี่นั่นไปศึกษาหาข้อมูลค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปสิ่งที่เราเจอสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตเราในแต่ละวินาทีน่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันถึงวาระถึงเวลาถึงปัจจัยอะไรบางอย่างพูดง่ายๆเรามีความพร้อมระดับจิตวิญญาณนั่นแหละแต่ว่ากายภาพเราบางทีด้วยข้อมูลที่เราสะสมภายนอกมาเนาะมันอาจจะผลักดันให้เราเลือกที่จะคิดพูดลงมือทำต่อหรือไม่ต่อมันก็อีกปัจจัยหนึ่งแต่ถ้าเราฟังช้าๆเอ่อรู้พิจารณาชัดๆเราจะรู้เลยว่าทุกอย่างมันเข้ามาหาเราเพื่อสนับสนุนชีวิตเราให้ไปต่อเนาะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลย วันนี้ทำไมพรถึงมาพูดถึงเรื่องการปรับการจูนพลังงานเนาะทางภายในภายนอกหลักๆเลยหัวข้อคอนเทนต์ที่พรขึ้นเอาไว้น่ะเพื่อที่จะผลักดันให้เรา บรรลุในเป้าหมายที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> สดชื่นยังไงคือมันถูกอกต้องใจมันรู้สึกฟีลลิ่งมันได้มันเป็นโฟลว์ของชีวิตเราเราคือปัจเจกเราเป็นหนึ่งเดียวเอออะไรที่ใช่อะไรที่รู้สึกโอเคเลือกสิ่งนั้นเลยเนาะอ่ะมาที่นี่พรจะบอกอย่างนี้ว่า การที่เอ่อ อ่าเช็คเสียงเสียงมาการที่เราจะ เอ่อเพิ่มพลังงานทางภายในภายนอก ให้ให้ตัวเราน่ะได้ พุ่งไว้สู่เป้าหมายและเป้าหมายก็มาเจอเราให้มันรวดเร็วอ่ะพอเรามองไปในเรื่องของเอ่อพรขอพูดในในคนที่มีพื้นฐานประมาณนึงเนาะแต่ถ้าไม่มีก็ไปศึกษาได้อย่างที่พรพูดนั่นแหละว่า เออเฮ้ยฉันไม่อยากรออ่ะฉันไม่ฉันไม่อยากอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วถึงจะมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านมันเหมือนกับแบบว่ามนุษย์มีอายุไขเนาะมันมันใช้ชีวิตไม่ได้เต็มศักยภาพถ้ามันจะรอนานขนาดนั้นน่ะฉันขอแบบว่าสำเร็จง่ายสำเร็จไวในหนึ่งปีสองปีสามปีไม่เกินห้าปีเนี่ยได้ไหมใช้ชีวิตได้ครบรอบด้านเลยหน้าที่การงานการเงินสุขภาพความรักที่ดีครอบครัวที่ดีการมีสิ่งดีๆแบ่งปันกลับคืนสู่สังคมสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์สุขให้แก่โลกนี้ในทุกทิศทุกทางขอแบบเอาเร็วๆเลยห้าปีสี่ปีสามปีเนี่ยเอาสำเร็จดังที่ปรารถนาเลยสิ่งไหนที่มันสำเร็จแล้วมันได้แล้วก็ขอ up level เพิ่มขึ้นไปอีกแบบไร้ขีดจำกัดได้ไหมพรบอกเลยว่าเราทำได้ซึ่งพรเป็นคนหนึ่งถึงแม้จะได้บรรลุในเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างของพรแล้วพรก็จะตั้งเป้าหมายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรายังกินเรายังขับถ่ายเรายังมีความต้องการเราอยากมีอยากเป็นอยากไปอยากได้อยากท่องเที่ยวอยากมีอะไรเก็บออมอยากมีชีวิตที่มั่นคงจริงไหมเราไม่ได้ละทางโลกเพื่อที่จะไปบวชหรืออยู่ทางธรรมเราต้องการสำเร็จทางทางธรรมทางโลกเออเราไม่ใช่แบบว่าฉันจะนิพพานแล้วมันมันก็ยังไม่ได้เบอร์นั่นนึกภาพออกไหมฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในภาคที่สมบูรณ์สมดุลสมส่วน <laughs> เนาะการเพิ่มพลังงานภายในและภายนอกเพื่อที่จะให้เราบรรลุในเป้าหมายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกระทำถ้าเราอยากเป็นคนเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้ในชีวิตนี้ซึ่งคนหลายๆคนอาจจะรู้เรื่องราวเราเนี่ยแล้วก็ปล่อยวางเลยผ่านปล่อยผ่านไม่สนใจบางคนเอาจริงเอาจังแต่ยังไม่เจอจุดพีคของตัวเองสารพัดร้อยแปดแต่วันนี้พรขอมาให้ข้อมูลเป็นกลางข้อมูลตรงๆง่ายๆเข้าใจในรูปแบบในลักษณะในฉบับของการสื่อสารของพรเองเลยว่าการเพิ่มพลังงานทางภายนอกภายในเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราบรรลุในเป้าหมายเออทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่าเพราะว่า พรเป็นคนหนึ่งเนาะที่ชอบรักและปรารถนาและ หมั่นเพียรในการที่จะศึกษาเรียนรู้ อ่านหาข้อมูลใน Google ดู YouTube ซื้อหนังสือมาอ่าน ฟังหนังสือเสียง ลงคอร์สเรียน แต่ว่าพรไม่ใช่ว่าไปทุกค่ายทุกคอร์สเป็นเป็นนักเรียนรู้พันคอร์สร้อยคอร์สแบบนั้นไม่ใช่พรจะเหมือนเหมือนจิตเราเขาจะบอกเราเองอะว่า เฮ้ย เราเราต้องการเรียนรู้จุดตรงเนี้ยเราถึงจะเรียนเอออารมณ์แบบนั้นอะแต่ทุกครั้งที่พรได้พัฒนาตัวเองเนาะ พรแบบ ได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่พรปรารถนาเร็วมากๆพรถึงอยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆในรูปแบบที่เป็นพรไม่มีอะไรถูกที่สุดดีที่สุดแย่ที่สุดทุกคนพัฒนาได้ตลอดเอาง่ายๆพลังงานเราเปลี่ยนผัน ถ้าเรา ทำให้พลังงานเราคงอยู่ที่เสถียรผลลัพธ์เราก็จะที่เสถียรเหมือนกันโอเคไหมฉะนั้นเพื่อนๆจ๋าการที่หลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยฉันจะสำเร็จเนี่ยฉันต้องแบบรอห้าปีสิบปีสามสิบปี อายุฉันไปแปดสิบเก้าสิบปีแล้วเราจะได้ใช้ชีวิตเท่าไหร่อ่ะเอ่อ เอ่อเพื่อนๆเคยเห็นผู้พันแซนเดอร์ไหมที่ไก่ทอด เค เอฟ ซี เนาะโอ้โหเป็นมาหลายอาชีพอ่ะจนสุดท้ายแบบ เออประสบความสำเร็จการทำเอ่อแฟรนไชส์เนาะไก่ เค เอฟ ซี ขายแต่ถามว่าได้ใช้ชีวิตอีกนานไหม สำหรับพรพรมองว่าหน่อยนะสำหรับพรอะเนาะมันจะดีกว่าไหมถ้าเราอายุยี่สิบกว่าๆสามสิบสี่สิบเออแล้วเราได้ใช้ชีวิตเต็มศักยภาพทุกด้านเลยเนาะพรเป็นคนหนึ่งที่เลือกแบบนั้นเนาะทีนี้ หลายๆคนน่ะบอกโอเค ฉันก็เลือกเหมือนเธอนั่นแหละพรฉันก็อยากได้เหมือนเธอนั่นแหละเออพรจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า พรได้มีโอกาสอ่านหนังสือซื้อหนังสือมาอ่านนั่นแหละอืมแล้วมันเป็นหนังสือที่ตอบโจทย์ความรู้สึกคำถามของพรทุกๆอย่างเลยพรจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า อืม เชื่อไหมว่าการเพิ่มพลังงานภายในคือความรู้สึกหรือเพิ่มพลังงานให้จิตใต้สำนึกของเรากับเพิ่มพลังงานให้ร่างกายเรา เป็นสิ่งที่จะต้องทำในทุกวัน ทุกทุกวัน ทุกทุกวินาที ทุกทุกสติจับความรู้สึกได้ ทุกอย่างที่พรพูดคือการฝึกให้ตัวเองรู้เนื้อรู้ตัว เราจึงจะก้าวไปสู่เป้าหมายของเราได้อย่างแท้จริง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เออมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะ คนที่คิดว่าเอ้ยฉันรอไปเรื่อยๆอ่าฉันรอไปเรื่อยๆอ่าพี่ออมไม่ปิดประตูหมาม้านะคะอ่ะเดี๋ยวนะจ๊ะ รอมาม้าไลฟ์สดแป๊บนึงนะครับเอาขาขึ้นก่อนลูก อ่ะมาใครที่คุณคุณเคยเนาะก็จะรู้ว่าอ่าพรดูแลลูกชายด้วยเนาะโอเคมาพอดีพรน่ะเปิดหน้าบ้านเราก็รับแสงนะเออให้มันให้มันแจ้งเนาะมันไม่มีแดดแล้วไงทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าลูกชายแหละจะไปปิดประตูอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสงมันจะหายเนาะโอเคทีนี้อ่าพรจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าทำไมพรต้องเน้นว่าพลังงาน ต้อง up level ต้องใส่ต้อง up ต้องอัดลงไปในทุกเวลาทุกวัน หลายๆคนบอกว่าเอ้ยฉันก็เรียนรู้แล้วฉันพัฒนาแล้วฉันโปรแกรมจิตตอนเช้าแล้วฉันโปรแกรมจิตตอนกลางวันแล้วฉันโปรแกรมฉันใส่คำพลังงานบวกบวกบวกแท้ให้ตัวฉันเองในรูปแบบที่ฉันปรารถนาอยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตแล้วเย็นก็ทำแล้วก็ต้องรอไปสิรอไปรอไป พรบอกเลยว่ามันมีทางลัดที่ดีกว่านั้น พลังงานหมายถึงร่างกายเราที่ก่อกำเนิดมาจากเอ่อพ่อแม่เราที่ให้กำเนิดเรามามาจากธาตุดินน้ำลมไฟเป็นพลังงานจากพืชผักน้ำดื่มธาตุดินน้ำลมไฟอากาศความร้อนทุกสิ่งทุกอย่างคือผลรวมของความเป็นมนุษย์เป็นสรรพสิ่งเป็นสรรพสัตว์คือหลักๆเลยมาจากธาตุดินน้ำลมไฟก่อกำเนิดเป็นทุกสรรพสิ่งเป็นองค์ประกอบของโลกใบนี้ เออพอเข้าใจอย่างนี้แล้วเนาะ การที่ทำไมคนเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายมีอายุไขแค่นี้แค่นี้เราบางคนก็ป่วยเสียชีวิตโน่นนี่นั่นเพราะว่ามันเป็นไปตามกาลเวลาทุกอย่างมีการเสื่อมถอยอยู่ตลอดเวลาและพรจะบอกเลยว่าจักรวาลด้านมืดมีอยู่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือพลังงานแห่งการลดลงและเสื่อมถอยซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบแน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ว่าไอ้ความมืดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเขาเรียกว่าพลังงานด้านลบด้านมืดนั่นมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบอยู่ในนั้นบ้างแต่เราก็ไม่ต้องสนใจขนาดนั้นเนาะเรามามองดูแค่ว่าไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันดีดีดีต่อชีวิตเราพอที่จะให้เรา up level และใช้ชีวิตได้ดีงามข้ามภพข้ามชาติได้เนี่ยก็พอแล้วเนาะใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือการที่บางคนเกิดมาโอ้ฉันก็เป็นของฉันไปอย่างนี้แหละลมเพลมพัดไปตามลมตามแรงไปคนนั้นว่าอะไรฉันก็ตามคนนี้พูดอะไรฉันก็น้อยคนนี้ตัดพ้อฉันยังไงฉันก็ตอบสนองแบบรุนแรงแบบโมโหใหญ่โตทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วถ้าเรามองดีๆมองช้าๆมองชัดๆเราจะรู้เลยว่ามันถ้าเราไม่คิดพิจารณาหาเหตุผลดีๆมาขับเคลื่อนชีวิต เราจะนำพาตัวเองไปอยู่ในลู่ล่องพลังงานลบหรือพลังงานเสื่อมถอยเกือบจะตลอดเวลาเลยฉะนั้นจงโฟกัสมีสติในการใช้ชีวิตให้ดีนำพาร่างกายจิตใจความรู้สึกของเรา ให้อยู่ในโฟลว์ของพลังงานด้านบวกด้านสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เข้าไว้เออและการเพิ่มพลังงานทั้งภายนอกภายในให้เราสามารถ up level หรือนำพาตัวเราเข้าสู่เป้าหมายและดึงดูดเป้าหมายเข้าสู่เราได้ด้วยการ เพิ่มพลังให้เขาเป็นประจำสม่ำเสมอ มีสติรู้เนื้อรู้ตัว เพิ่มให้ทีให้บ่อย ให้เร็วให้แรงให้ทีให้เสถียรที่สุด ในระหว่างวันระหว่างคืนที่เรายังไม่หลับ หรือว่าเอ่อ drop กายภาพนี่ลงไปด้วยการนอนหลับพักผ่อนนึกออกไหม ทำยังไงล่ะ อ่าพรขอพูดถึงสภาวะภายในก่อน สภาวะภายนอกเนาะขับเคลื่อนภายในภายในขับเคลื่อนภายนอก เราหูตาจมูกลิ้นกายใจเรารับรู้อะไรเข้ามา ตีเป็นความรู้สึกสมองกันกอง เออ มันเข้าสู่ภายใน ภายในเห็นอะไรรับรู้สัมผัส จากภาษาทั้งห้าอะไรมากบ่อยทีเสถียรสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราหมุนวนลูปไป ใครที่ผ่านพ้น พ้นผ่านสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ได้สักทีก็เพราะว่ายังหมุนวนลูปกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองปัจจุบันขณะและตอบสนองในด้านที่เราไม่ต้องการ แต่ถ้าอะไรมันเข้ามาสู่ชีวิตเราถ้าดีก็ตอบสนองในด้านดีให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้ามันไม่ดีก็หาเหตุผลพรีเมียม สิ่งดีๆ ตัวอย่างแบบอย่างดีๆ รูปภาพดีๆคำพูดดีๆ มาพูดมาคิดมาทับสิ่งนั้นซะ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ปรารถนาอย่าไปขยายพลังงานมัน เข้าใจง่ายๆไหม ขยายพลังงานเอาสิ่งแม้มันยังไม่เกิดขึ้น เอามาพูด เอามาคิด เอามาทับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่ปรารถนาคิดซ้ำย้ำบ่อย ในสิ่งที่เราปรารถนาแทนลงไป พลังงานจะแปรเปลี่ยนจะปรับเปลี่ยน เพราะว่าทุกอย่างไม่เคยคงที่ ทุกอย่างไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง เป็นพลังงานที่ทีเสถียรและเกิดขึ้นเป็นมวลเป็นสสาร ถ้าเราไม่สนใจกายนี่ body นี่ body เราเซลล์เราจะเริ่มเสื่อมถอยหยุด ฟูหยุดเต้นหยุดสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนน้อย คืออะไร ร่างกายเราเริ่ม drop พลังงาน ร่างกายเริ่มป่วยกินเซลล์ตัวเอง แต่ถ้าใครใจฟูใจเบา กระตือรือร้นเบิกบานอยู่เรื่อยๆ เราก็จะมีพลังงานบวก มีพลังงานสูงรู้สึกกระฉับกระเฉงเบิกบาน ร่างกายของเราก็จะสูด หายใจเข้าลึกผ่อนออกยาวกินอาหารย่อยดี มีพละกำลังกายใจนั่นเอง เออ ความรู้สึกภายนอก เออ ความรู้สึกของร่างกาย สื่อถึงสภาวะความรู้สึกภายในหรือจิตใต้สำนึกนั่นเอง พอเรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เรามาพูดถึงสภาวะภายในกันว่า มันดียังไง พอร่างกายเราไม่อ่อนล้าไม่ถอยแรง เราก็จะรู้สึกกระตือรือร้น รู้สึกอยากแบบจะทำนู่นจะทำนี่ อยากจะคิดนี่ อยากจะดูข้อมูลนั่น ก็เท่ากับว่าเรากำลังฝึกให้พละกำลังของความรู้สึกของเรา มี ความกระตือรือร้น มีพลังงานสูงอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกาย เราจะต้องนั่งทำภารกิจอะไรบางอย่าง แต่เราก็สามารถคิดซ้ำๆและมีกำลังใจกำลังความรู้สึกที่ดีได้ด้วยเฮ้ยวันนี้ทำไมฉันโชคดีจังวันนี้ทำไมฉันเจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆได้รับลาภลอยของฟรีของดีของขวัญของกำนันทำไมฉันได้เจอแต่เทคนิควิธีการที่จะนำพาชีวิตฉันพัฒนาและก้าวไปสู่สิ่งดีๆได้ตลอดเลยถามว่ามันเกิดขึ้นหรือยังบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ให้เราตอกย้ำตอกซ้ำตอกเสาเข็มลงไปให้มันแน่นให้มันชัดเจนแต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้นก็บอกแล้วให้สร้างถ้าอะไรที่เราไม่สังเกต เราไม่คิดค้นเราไม่สร้างขึ้นมามันก็จะไล่ตัวตนไปตลอดกาลตลอดไปแต่ถ้าเราต้องการอะไรขอเพียงเราคิดเราพูดเรารู้สึกซ้ำๆสิ่งนั้นจะเริ่มมีตัวตนคือมีความสั่นสะเทือนที่ถี่ถูกถึงซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆกับความรู้สึกนึกคิดกับคำพูดซ้ำๆเดิมๆที่เป็นพลังงานบวกแท้สิ่งนั้นก็จะเริ่มมีตัวตนขึ้นมาสิ่งนั้นจะไหลเข้ามาสู่เราผ่านผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆถ้าเราสร้างพละกำลังความรู้สึกกล้ามเนื้อความรู้สึกของเราให้แข็งแรงจากการคิดซ้ำๆหรือพูดกับตัวเองบ่อยๆว่าฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมฉันเป็นคนที่โชคดีฉันได้รับสิ่งดีๆตลอดเวลาไปไหนมาไหนทำอะไรฉันก็ได้รับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมและยกให้ฉันเป็นซุปเปอร์ วี ไอ พี อยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยคือเพิ่มพลัง ภายในเพิ่มพลังความรู้สึกแค่นี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่ต้องการความถี่ความบ่อยความเสถียรพลังงานถึงจะหนาแน่นชัดเจนจนก่อกำเนิดเป็นมวลเป็นสสารตามหลักของวิทยาศาสตร์ได้ ใครที่คิดแล้วก็หมุนไปคิดเรื่องนั้นที่คิดเรื่องนี้ที่พูดเรื่องนั้นที่ สสารมวลต่างๆมันไม่สามารถก่อกำเนิดขึ้นได้ตามหลักวิทยาศาสตร์เพราะว่าเราให้ค่าพลังงานกับแต่ละเรื่องน้อยเราไม่มีความถี่ความเสถียรพอในแต่ละเรื่องสิ่งที่เราปรารถนาจึงไม่เกิดขึ้น อ่านึกภาพออกไหมใส่อัดอัดอัดทั้งคิดทั้งรู้สึกทั้งยิ้มร่าเริงเบิกบานหัวเราะแบบไร้ขีดจำกัด เออคนที่อาจจะไม่ได้ศึกษาเรื่องราวของกฎต่างๆเราเนี่ยมา อาจจะมองดูว่าคนที่เขาศึกษาคนที่ทำอยู่ก่อนแล้วมองดูว่าเขาบ้าสติฟั่นเฟือนเลื่อไหลเออมันก็จะประมาณนั่นแหละแต่ว่าเชื่อไหมว่าจากสิ่งที่เบาบางใสบางเบาที่เรามองไม่เห็นอะไรเลยมันจะเริ่มมีตัวตนผ่านผู้คนผ่านคำพูดผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ผ่านสิ่งต่างๆที่เขามาเจอเราในแต่ละวินาทีในระหว่างวัน เออ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะสิ่งต่างๆที่เราเจออะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มพลังภายในด้วยการคิดซ้ำรู้สึกซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆจนกว่าพลังนั้นจะกล้าแกร่งกล้ามเนื้อความรู้สึกจะกล้าแกร่งแล้วเราจะได้รับคำตอบได้บรรลุในเป้าหมาย และบางคนบอกว่าโอ้ยฉันขี้เกียจคิดวันนี้ฉันปวดท้องฉันมวนท้องฉันปวดหัวฉันไม่สะดวกฉันงุดหงิดฉันงุนง่านฉันงุนงงกับเรื่องนี้เหลือเกิน เราจะต้องเพิ่มพละกำลังกายด้วยเราถึงจะมีพละกำลังใจที่ เขาเรียกว่า กล้าแกร่งและที่เสถียรแรงพอที่จะบรรลุเป้าหมายถ้าเรารู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยกินอาหารดีดื่มน้ำเปล่าไม่เพียงพอถามว่าร่างกายมันเป็น body ที่รวมมวลรวมสสารที่หนาแน่นทึบตันขึ้นมาแล้วเนาะมันเกิดการเสื่อมเซลล์ตายตลอดเวลาเซลล์เกิดใหม่ตลอดเวลาตายด้วยการใช้ชีวิตเจอ ท้องฟ้าสายลมแสงแดดรับฝุ่นควันกินอาหารมี สารปนเปื้อน เซลล์ตายแต่เราสามารถเพิ่มเซลล์เป็นได้ด้วยอากาศที่บริสุทธิ์ไปวิ่งออกกำลังกายสูดดมอยู่ใต้ต้นไม้ที่ให้ออกซิเจนแก่ร่างกายเพียงพอเอออยู่ในที่ลมโกกลมสบายจัดบ้านให้สะอาดโน่นนี่นั่นกินน้ำเปล่ากินอาหารดีเพียงพอร่างกายขับถ่ายได้ดีท้องไม่อืดท้องไม่บวม มันเป็นการเพิ่มพละกำลังในชีวิตประจำวันทุกอย่างเลยแต่หลายๆคนน่ะวิ่งไปหาใครจะช่วยฉันได้โค้ชคนนี้จะบอกฉันได้ไหมโค้ชคนนี้เอ่อจะดูแลชีวิตฉันได้ไหมคนนั้นจะเอ่อ เอ่อช่วยฉันได้ไหมพรบอกเลยสิ่งที่สำคัญยืนหลักคือตัวเราเฮ้ยตื่นเช้ามาฉันออกกำลังกายเฮ้ยตื่นเช้ามาฉันจะไปอยู่ในสถานที่มันโฟลว์ลมพัดเป่าเย็นสบาย การเพิ่มพละกำลังกายภายนอกและภายในจะจูนกันอยู่ตลอดเวลาจะจูนกันอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอรับคำอนุมัติจากใครก่อนที่จะทำสิ่งดีๆให้ตัวเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อรอใครมาเห็นด้วยกับเราเราแค่ถามตัวเองบ่อยๆว่าอ่า ฉันต้องการอะไร วันนี้อาทิตย์นี้เดือนนี้และอีกหนึ่งปีสองปีสามปีข้างหน้าฉันต้องการบรรลุในเป้าหมายอะไรเขียนขึ้นมาให้มันชัดเจนและก็เพิ่มพละกำลังกายพละกำลังใจของตัวเองอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้เราไม่ตกโฟลว์ไปอยู่ใน พลังจักรวาลด้านลบที่มันมีอยู่มากมายเหลือเกินถ้าหลายๆคนได้แต่เราว่าเออฉันเขียนแล้วฉันพูดกับตัวเองแล้วเช้ากลางวันเย็นครั้งละสองถึงสามนาทีรอไปเถอะแทนที่มันจะสำเร็จเหมือนมันเข่าอยู่ในกฎของสิบเจ็ดวินาทีอ่ะเพื่อนๆจ๋าเราพูดสิบเจ็ดวินาทีเราโฟกัสอย่างจริงจังจริงใจสิบเจ็ดวินาทีเรายังได้ผลลัพธ์เร็วกว่าการทำงานปกติบนโลกใบนู้น โลกมนุษย์ตั้ง สองพัน ชั่วโมง ถ้าเราพูดทีถูกถึงรู้สึก alert ตื่นเต้นกระโดดโลดเต้นทำคล้ายๆกับแบบว่าอยู่ระหว่างเส้นเส้นแดงอ่ะคนปกติบ้าอัจฉริยะเนาะกับคนบ้าแบบว่าบ้าจริงอะ <laughs> บ้าแบบสติฟันเฟือนอะมันมันมันแค่มีเส้นแดงบางๆกั้นกันเองแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าฉันทำแบบนี้แน่ชัดพลังงานฉันเปลี่ยนสภาวะร่างกายฉันหรือสรรพสิ่งคือพลังงานที่ทีเสถียรจนก่อกำเนิดเกิดเป็นรูปร่างถ้าฉันทำแบบนี้สิ่งใหม่รูปร่างใหม่อะไรใหม่ๆที่ฉันต้องการมันต้องเกิดขึ้นแต่ฉันจะต้องทำนักทำหน่วงกว่าคนทั่วๆไปที่ได้แต่รอให้อะไรมาบันดาลดลแต่ฉันจะบันดาลดลชีวิตของฉันเองด้วยการคิดซ้ำพูดย้ำทำย้ำมีความสุขบอกรักขอบคุณสรรพสิ่งอยู่ในโฟลว์ของด้านดีด้านบวกกับทุกเรื่องต่อให้มันเข้ามาไม่ดีมันเป็นตะกอนความรู้สึกความคิดเดิมของ ก่อนหน้านี้ก็ช่างมันฉันจะปรับใหม่เปลี่ยนใหม่ณปัจจุบันขณะ เราก็จะทำทำทำแบบเนี้ยตั้งเป้าของตัวเองเลยมีกำหนดเวลามีขีดวันเลยว่าฉันจะสำเร็จในเป้าหมายนี่ กี่วันใช้เวลาเท่าไรเมื่อไรแบบไหนเอาให้ชัดเจนแล้วก็เพิ่มกำลังใส่กำลังทางภายนอกภายในอยู่อย่างเงี้ยทางยามรับยามตื่นยามเดินยามกลางคืนยามกลางวันหลายๆคนถามว่ายามรับด้วยเหรอพรใช่ถ้าเราตอกย้ำใส่ข้อมูลซ้ำๆและรู้สึก alert ตื่นเต้นเบิกบานกระตุ้นพลังงานของร่างกายและพลังงานความรู้สึกอยู่ถูกอยู่ทีอยู่เสถียรตลอดเวลาจิตใต้สำนึกของเราซึ่งร่างกาย body กายหยาบของเรารับเพื่อพักผ่อนเอาพละกำลังแต่จิตใต้สำนึกกำลังทำงานอยู่ตลอดเวลาทำงานอยู่ทุกวินาทีทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำงานตลอดชีวิตของเราตลอดอายุขัยของ body กายหยาบนี่เขาจะไม่หยุดความฝันของเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญคือจิตใต้สำนึกกำลังซึมซับอะไรบางอย่างที่เราเห็นซ้ำๆพูดย้ำๆคิดซ้ำๆเอาตัวไปอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์นั้นซ้ำๆและก็ เห็นพูดคิดทำสเปะสปะจิตใต้สำนึกจึงเอาสิ่งที่เข้มข้นที่สุดมาหลอมรวมเป็นความฝันของเรา ถ้าเราต้องการฝันถึงเป้าหมายเรา และก็รู้ว่ามันฝังลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วคือการโฟกัสเป้าหมายเพิ่มพละกำลังทางภายในภายนอกนั่นเองเนาะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราฝันที่เราคิดที่เราพูดเราลงมือทำถึงแม้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีไม่เป็นไร เราสามารถเปลี่ยนมันได้ตามที่เราปรารถนาใส่พละกำลังความรู้สึกดีงามยอดเยี่ยมเปี่ยมสุขที่เสถียรอยู่ตลอดเวลาใส่ความรู้สึกออกกำลังกายดูแลร่างกายตัวเองถูกที่ถึงเสถียรอยู่ทุกวันทุกเวลาเราก็จะสามารถบรรลุในเป้าหมายได้เออนึกออกไหมหลายๆคนเนาะรอว่า เฮ้ยเดี๋ยวฉันก็สำเร็จอีกยี่สิบปีอีกสามสิบปีเดี๋ยวจะมีแบบว่าทรัพย์ก้อนใหญ่มาจากใครสักคนมาให้ฉันหรือฉันจะถูกลอตเตอรี่หรือฉันจะโน่นนี่นั่นแต่เราไม่เคยสร้างเหตุที่จะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราปรารถนาเรารอคอยอะไรบางอย่างซึ่งอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นมันสามารถเกิดขึ้นได้และเราสามารถกระตุ้นมันได้จากการใส่พลังงานที่พรพูดแต่หลายๆคนเข้าใจว่ามันจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะมาจากอะไรบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานจริงแต่ เขามีพลังงานสูงเขามีพลังงานละเอียดแต่เราอะพลังงานหยาบอะไรก็ไม่ทำอะไรก็ไม่คิดอะไรก็ไม่สื่อสารอะไรก็ไม่ตั้งเป้าอะไรก็ไม่สักอย่าง เราเหมือนเด็กอะที่ไม่มีพละกำลังที่จะถือของหนักๆแล้วเราจะไปขอของหนักของใหญ่ของดีของอลังการงานสร้างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอะไรบางอย่างอะ เขาไม่ให้เราหรอกเพราะว่าเราไม่มีศักยภาพในการจะถือในการที่จะรับในการที่จะครอบครองนึกภาพออกไหมฉะนั้นจงฝึกฝนตัวเองทั้งโลกภายในและภายนอกเพื่อที่จะพร้อมรับสิ่งที่เราปรารถนาพลังงานเราหนาแน่นเข้มข้นชัดเจนมากเท่าไรสิ่งดีๆตามศักยภาพของพลังงานเราก็จะเริ่มไหลเข้ามาเท่านั้นสังเกตได้เลยในแต่ละวันเราเราได้รับอะไรเราเจออะไรเรามีอะไรถ้าเราต้องการเพิ่มอีกเราก็เพิ่มพลังงานทางภายนอกภายในเข้าไปอีกถ้าเราไม่ต้องการเราก็อย่าไปสนใจสิ่งนั้นหาสิ่งที่เราปรารถนามาคิดทับมาพูดทับมามองเห็นทับแค่นั้นเองโอเคไหมเนาะวันนี้มาเร็วมาแรงมาแบบแน่นๆน่ะเนาะอยากให้ทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุดก็ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะใครที่รักการพัฒนาตัวเองใครที่ฟังพรพูดภาษาโคราชรู้เรื่องถูกจริตนิสัยก็สามารถเข้ามากดติดดาวกดติดตามพรได้เนาะหรือว่าจะไปกดติดตามพรในช่องทาง YouTube ก็ได้เนาะ Subscribe ไว้เนาะชื่อวราพรหมื่นทรัพย์ทวีเนาะพรก็จะเอาวิดีโอในเพจนี่แหละไปอัพลงให้เพื่อนๆอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะจ๊ะเจอกันได้หลายช่องทางเนาะเอาที่เราสะดวกเลยวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมเรียนรู้แล้วต้องเอาไปลงมือทำด้วยเราถึงจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะพรมีข้อมูลดีๆข้อมูลใหม่ๆที่ up level ขึ้นก็จะเอามาส่งต่อแบ่งปันเพื่อนๆอยู่อย่างนี้แหละเป็นประจำสม่ำเสมอเนาะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ไล่นาไล่นี่ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆสมปรารถนารวดเร็วง่ายดายทุกๆประการเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า